มาแล้วเลขปฏิทินจีนงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม เลขเด็ดเลขดังงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม รวมเลขเด็ดเลขดังปฏิทินจีนก่อนออกรางวัลสลากกินแบ่งเหล่านักเสี่ยงโชคยังคงเสาะหาเลขเด็ดแนวทางการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขเด็ดเลขดังเหล่านักเสี่ยงโชคติดตามกันก็คือตัวเลขจากปฏิทินจีนนั่นเองนะคะที่แต่ละฉบับทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกจะมีตัวเลขอยู่โดยงวดนี้หวยปฏิทินจีนเลขปฏิทินจีนได้ปล่อยเลขเด็ดให้บรรดานักเสี่ยงโชคได้ลุ้นรวยกันต่อเนื่องมีสี่ฉบับเหมือนเดิมนะคะได้แก่เลขฉบับที่หนึ่ง สอง สี่ หก ศูนย์ ฉบับที่สอง ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด หก ฉบับที่สาม ศูนย์ เก้า หก สอง ฉบับที่สี่ ห้า หก ศูนย์ เก้า นั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาช่องทางซื้อหวยออนไลน์กดมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะในคลิปต่อไปแอดจะนำเลขเด็ดของสำนักไหนมาให้ติดตามรอติดตามกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ